เฮ้ย เต็มหน้าป๊าป๊าไปหมดแล้วเนี่ย
อาเดียว
กัดเล็บไม่ได้มันสกปรกนะคะ
ตอนเด็กสกปรก
เบื่อแล้วไม่เก็บของแล้วไปดีกว่า
หูน้องอเดทำไมไม่เก็บของเล่น
ขี้เกียจเก็บ
เสียใจจัง
ตอนเด็กสะอาด
ทำไมไม่เก็บของเล่นล่ะเก็บของเล่นหายนะไปเก็บดีกว่า
เก่งมากค่ะปิ้งปองปิ้งปอง
ไม่ฟังไม่ฟัง
ตอนเด็กสกปรก
ว้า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  ปอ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  มันวิ่งหนาวเท้าจังเลย ใส่รองเท้าที่ไม่ซักดีกว่าใส่แล้ว
อืมอันนี้มันถุงเท้าไม่ซักนี่อเดมันเหม็นนะมีเชื้อโรคอยู่นะ ใส่ได้เหรอ
ก็ได้นะ
หรอ อืม
ใช่
แอดแอด
ตอนเด็กสะอาด
ไม่เอาเท้าจังเลยใส่รองเท้าดีกว่า อันนี้รองเท้าสะอาดสะอาด
ปิ้งปองเก่งมากค่ะถุงเท้าสะอาดซักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
ว้าวจะได้สะอาดสะอาดค่ะ
ตอนเด็กสกปรก
อืมอมนิ้วทำไมอเด นิ้วมันสกปรกนะ อืมไม่ดีเลยแอดแอด
ตอนเด็กสะอาด
อเดไม่ชอบอมนิ้วเหรอคะ
ไม่ชอบค่ะเพราะว่ามันสกปรกค่ะเพราะว่ามันมีเชื้อโรคอยู่ค่ะ
โอเคเก่งมากค่ะ
ตอนเด็กสกปรก
เรื่องดูเดือเบอเบอเบอ
อเดเล่นทำไมทำไมมันสกปรกนะคะ อืมไม่ดีเลยมันสกปรกเลอะเทอะคนอื่นนะคะ อาจจะติดเชื้อโรคจากออเดย์ได้นะคะเนี่ย
ตอนเด็กสะอาด
ออเดย์ไม่เล่นน้ำลายเหรอคะ ใช่ไหมคะ
ใช่ เพราะว่ามันสกปรกอย่าไปโดนคนอื่นเขาแล้วก็ติดหวัด
ทำไม
คนอื่นได้
โอเคค่ะเก่งมากค่ะ very good ปิ้งปองปิ้งปอง
เย้
ตอนเด็กสกปรก
อาเจ้า
โอ้ยทำไมไม่ปิดปากออเดย์ น้ำลายกระเด็นเต็มหน้าป๊าป๊าไปหมดแล้วเนี่ยโอ้ย
อาเจ้า อาเจ้า
ตอนเด็กสะอาด
อาเจ้า
โอ้เก่งมากเลยปิดปากด้วยเหรอเนี่ย จะได้เชื้อโรคไม่กระจายแพร่ไปสู่คนอื่นใช่ไหมคะ ว้าว very good
ตอนเด็กสกปรก
นอนดีกว่า
เฮ้ย อย่าทำอย่างนี้มันสกปรกอ่ะเด้อย่าไปแกะ โอ้ยไปดีดปุ๊บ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 ใส่คนอื่นเขาด้วยเหรอเนี่ยเนี่ย
ตอนเด็กสะอาด
โอ้ยคันจมูกจังเลยบอกคุณพ่อดีกว่า คุณพ่อคะ คันจมูกค่ะ
โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปฉีดน้ำเกลือนะคะจะได้ ไม่ต้องไปแคะจมูกเนาะโอเคไหมคะ เก่งมากค่ะ very good
ตอนเด็กสกปรก
น้องอเดย์จะไปโรงเรียนแล้วนะแปรงฟันด้วย
ไม่เป็นล่ะ ไปโรงเรียนดีกว่า
อืมออเดย์ไม่ยอมแปรงฟันนะ เดี๋ยวเพื่อนก็ปากบอกว่าปากเหม็นหรอก
ตอนเด็กสะอาด
น้องอเดย์จะไปโรงเรียนแล้วแปรงฟันกันดีกว่า
โอเค
แปรงฟันจะได้อะไรนะ
สะอาด
หอมหอมใช่ไหมไม่มีเชื้อโรคไม่มีอะไรใช่ไหมจะได้ฟันไม่ผุใช่ไหมคะ
ได้
โอเค โอเคเก่งมากค่ะ very good
ตอนเด็กสกปรก
น้องอเดค่ะเช้าแล้วค่ะตื่นไปโรงเรียนได้แล้วค่ะเก็บผ้าให้เรียบร้อยนะคะ
โอเค ไม่เก็บผ้าดีกว่าขี้เกียจ
อืมเศร้าจังเลยน้องออเดไม่ยอมเก็บเสื้อผ้าไม่ยอมเก็บผ้าห่มมา กระปรกมากเลย
ตอนเด็กสะอาด
สวัสดีค่ะน้องอเดย์เช้าแล้วค่ะ ไปโรงเรียนได้แล้วค่ะ เก็บเสื้อเก็บผ้าห่มให้เรียบร้อยนะคะ
โอเคค่ะ
โอเคนะคะ
เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะ
เห็นไหม เก่งมากเลยค่ะ very good
ไปโรงเรียน
ไปโรงเรียนได้ค่ะ
ตอนเด็กสกปรก
อาเดย์ไปอาบน้ำไปโรงเรียนได้แล้วนะ โอเคไหม
โอเค ไม่อาบดีกว่า ไปโรงเรียนแล้ว
อืมเดย์ไม่ยอมอาบน้ำไปโรงเรียนนะเพื่อนจะเหม็นหรือเปล่าเนี่ย
ตอนเด็กสะอาด
โอ้ยอาบน้ำเสร็จแล้วเหรอคะจะไปโรงเรียนแล้วเหรอ เก่งมากเพื่อนจะได้หอมๆใช่ไหม โอเคไป
ตอนเด็กสกปรก
น้องอเดย์ทำอะไร
อะอี
กัดเล็บไม่ได้มันสกปรกนะคะ อืมไม่ดีเลย
ตอนเด็กสะอาด
น้องอเดย์ไม่กัดเล็บแล้วเหรอคะ โอเคเพราะอะไรคะ
บอมาตอตบก
มันสกปรกใช่ไหมเล็บเราดำปี๋เลยใช่ไหมไปจับอะไรมาสิ่งต่างๆเยอะแยะมากมายใช่อันนี้เห็นไหมเล็บเล็บสะอาด
นี่
เก่งมากค่ะ very good
เอ้ยกูด